สวัสดีค่ะ นางลิกันทรลักษ์ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามให้นางลิในด้วยจ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็บ่พ้อกับนางลิคนผู้หายเด้อจ้านางลิก็ขอขอบใจพี่ๆเนาะจ้าที่เข้ามาเป็นกำลังใจก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คือเก่าจ้ามื้อนี้มาน้องมื้อนี้มาน้องเสียงดังๆเลยจ้ามื้อนี้นางลิก็มี ตำข้าวโพดตำข้าวโพด หมูยอจ้ะ ตำข้าวโพดหมูยอ เดี๋ยวเดี๋ยวนางลิลืมลืมจ้ะลืมเดี๋ยวมาจ้ะ มาละจ้านางลิลืมแคบหมูเขมรจ้ะแช่ตู้เย็นเอาไว้จ้ะ นี่จ้ะผักของน้องก็มีส่ำนี้แหละจ้ะมีเท่าที่เห็นจ้ะ ตำตำข้าวโพดหมูยอจ้ะตักสันเฮาก็มากินกันผักของน้องจ้ะแล้วก็มีลูกชิ้นจ้ะนี่จ้ะเป็นลูกชิ้นของเขมรจ้ะ นี่จ้ะลูกชิ้นใหญ่มากเป็นลูกชิ้นเนื้อนะจ้ะ นี่จ้ะตำหมูยอนางลีก็ไปได้จากร้าน ร้านเพิ่นชื่อว่าอีหยังนี่ดังมักจ้ะคนเยอะทุกมื้อจ้ะ นี่จ้ะ อืม อืม มื้อนี้น้องก็มีน้ำโค้กแก้วใหญ่จ้ะ อืม พริกเยอะมากจ้ะ เสียงดังจ้ะมื้อนี้คงจะเป็นวันหยุดกันเนาะก็จะวันหยุด คนทางใต้ก็เลยเยอะจ้ะ นี่จ้ะ อืม เป็นข้าวจ้ะ เป็นข้าวเช้า กินมื้อละคาบคือเก่าจ้ะ น้ำเพิ่นแบบ เน้นๆมากเลยจ้ะ นี่จ้ะ อืม น้ำจ้ะ เบิ่งเลยจ้ะ จับ กระถินจ้ะ ปวดหัว คือจะบ่สบาย น้ำมันแสบมั้งจ้ะ อืมสดน้ำ ตำข้าวโพดหมูยอจ้ะ มันนั่นเลยจ้ะ อืม เผ็ดจ้ะ เพิ่นให้ตะเกียบมาจ้ะใส่ตะเกียบเนาะ นี่จ้ะ อืม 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 มะเขือค่ะ แซ่บมากจ้ะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดจ้ะพริกเยอะ เห็บหมูคอมเมนต์ที่น้องลิไปซื้อมาจ้ะ น้องลิก็ให้ได้ตอบคอมเมนต์พี่ๆแล้วจ้ะ งั้นน้องลิไปตอบมันทุกคนจ้ะไปลงคลิป น้องลิบะมวน น้องลินอนมาลันน้องลิเลยบะมวน กินหมกแล้ว อืม หมูยอคอมเมนต์จ้ะ อืมไปซื้อบ้านห้าไปเลยจ้ะ บ้านมันจะแสบกว่านะจ๊ะ สลัดจ้ะ ลูกชิ้นเขมรจ้ะน้องที่กินให้เบิ่ง เป็นเป็นลูกชิ้นเนื้อจ้ะ บอกคือบ้านเฮาหรอจ้ะ บ้านเฮาเสียบกว่าคือกว่า น้องเก็บไปกินในร้านเหมือนจ้ะ เพราะเราไปเลยไปตลาด น้องก็เลยเก็บไป แซ่บจ้ะ มันมีคนหน่อยกินข้าวปลาไหลแล้วจ้ะ กรอบดีจ้ะ ยำเก็บหมูเล่นนะจ๊ะเสียงมันม่วนดิ น้ำมีชอบเสียงมันจ้ะ เก็บไปกินมื้ออื่นนี่จะประหยัด ของหายาก นี่จ้ะ ของหายากจ้ะ บ่ได้หากินง่ายๆเลยจ้ะ ถ้าต้องหลีก็เห็ดบ่เป็นนะจ๊ะ อืม มากินกับน้องจ้ะ อืม จังสั้นคลิปนี้นางลีก็ฝากพี่ๆไว้เพียงเท่านี้นะจ้า ก่อนอื่นนางลีขอขอบใจพี่ๆนะจ้าที่เขามาเป็นกำลังให้ใจให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่เก่ากับกดสับตะไคร้มานิ่งมาน้องมานิ่งมาน้องมานิ่งมาน้องเสียงดังๆนะจ้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย